ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ผมบอยเศรษฐีนาคราชตั้งนั่งนั่งอยู่หน้ากองกฐินเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งปิดหนีนะครับ ถือว่ามาอนุโมทนาบุญใหญ่ร่วมกันนะครับเขาว่าการทำบุญกฐินเนี่ยทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นพลิกฟ้าพลิกดินได้เลยถ้าเราตั้งใจดีๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ว่าผมบอยเศรษฐีนาคราชมีอะไรพามาชมกัน กราบก่อนนะครับกับกล้องก่อนนี่ครับ อ่ะโอเค วันนี้ผมมาอยู่ที่หน้ากองกฐินที่เรือนเศรษฐีนาคราชลพบุรีนะครับ เห็นผมไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียทองแต่กำลังจะบอกอย่างนี้นะครับ ภายในหนึ่งปี ผมบอยเศรษฐีนาคราชเคยลั่นวาจาแล้วถ้าใครติดตามมาตลอดนะครับ ผมจะบอกบุญแค่หนึ่งรอบหนึ่งครั้งเท่านั้น บอกบุญแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็คือเป็นการสะพานบุญนะ จะทำไม่ทำอะไรก็แล้วแต่ผมใครมีบุญผมก็แชร์ให้แค่นั้นเอง แต่ในหนึ่งปีผมจะบอกเลขที่บัญชีผมหนึ่งครั้งปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเนี่ยเป็นบุญกฐินนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าบุญกฐินเนี่ยเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะครับอ่าผมมีบุญมาบอกท่านนะครับอ่าก็คือในวันที่ห้านะครับนี่นี่ให้ดูที่ข้างถังก่อนถังกฐินนะครับกฐินนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่สุดนะที่ในความคิดของผมนะคือที่เรือนเศรษฐีนาคราชลพบุรีเป็นปีที่สามนะครับกับวัดเขาไทรอ่อน ผมสร้างโบสถ์ถ้าใครติดตามมานะผมสร้างมาสองปีแล้วเป็นเจ้าภาพมาสองรอบสองครั้งปีนี้เป็นปีที่สามนะครับตั้งใจว่าจะทำโบสถ์ให้แล้วเสร็จให้ได้นะครับวันเสาร์ที่ห้าพูดง่ายวันเสาร์ห้าขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองนะครับที่วัดเขาทรายอ่อนประมาณสักสิบโมงกว่าๆสิบโมงเช้าตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับอันนี้ผมก็มาตั้งกองกฐินตั้งกองกฐินมีองค์ประกอบครบทีนี้ในช่วง สองสาม เดือนมีคนมาทำบุญที่เนี่ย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 มีคนมาหยอดเงินในตู้เนี่ยใครมาที่เรือนเศรษฐีนาคราชลพบุรีแห่งนี้มาหยอดเงินผมก็จะรวบรวมมาประมาณสักช่วงเข้าพรรษาตอนนี้ผมรวบรวมทั้งหมดได้ สองแสนห้าหมื่น อ่าทุกบาททุกสตางค์ที่นี่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายนะครับถ้าใครติดตามมาแล้วจะเห็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้พูดเอาความดีเข้าตัวนะครับว่ามาสร้างภาพมาสร้างคอนเทนต์ที่นี่ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะครับใครมาทำบุญเอาไปทำต่อทั้งหมดนะครับกองนี้ สองแสนห้าหมื่น นะครับโดยประมาณนะครับอ่าโดยแต่ละเดือนละเดือนละเดือนทีนี้ในวันที่เสาร์ที่ห้าอย่างที่บอกผมก็จะไปถวายที่วัดเขาทรายอ่อนก็ตั้งกองกฐินเบื้องต้นไว้แล้วนะครับก็จะมีเนี่ยองค์ประกอบทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเหรียญโปรยทานนี่ก็หลายพันเหมือนกันในวันดังกล่าวเนี่ยผมจะเอาข้าวสารไป เปิดโรงทานแจกผู้ที่มาร่วมงานสองร้อยถุงนะครับแล้วก็ไปเปิดโรงทานที่นั่นด้วยใครว่างเชิญได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าวัดเขาไทรอ่อนอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีทีนี้ผมก็จะมาบอกบุญว่าใครอยากร่วมบุญนะครับสร้างบุญใหญ่ตรงนี้ผมถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ผมตั้งใจอ่ะปีหนึ่งผมจะทำใหญ่แค่ครั้งเดียวนะครับคือบุญกฐินนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับคิดว่าเชื่อใจว่าผมไม่โกงไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์ไม่ได้มาหาเงินจากท่านผมให้เลขที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับผมให้เลขที่บัญชีไว้ข้างล่างสนใจก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับบาทเดียวก็ถือว่าบุญนะผมไม่ได้ต้องการเงินเยอะบางทีไม่ต้องการสร้างภาพเอาง่ายๆเลยผมทำบุญไม่สร้างภาพอ่ะไม่ต้องมาเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านอะไรไม่ต้องบาทสองบาทรวบรวมกันนะครับ เนื้อเงินตรงนี้นะครับ สองแสนห้าหมื่น เนี่ยกว่าจะได้ได้จากเงินของคนหลายพันคนนะครับคนละยี่สิบบาทอะไรต่างๆเขาหยอดตู้กันก็กว่าจะได้นี่โอ้โหถือว่าเป็นบุญที่ค่อนข้างจะ ใช้กำลังอ่ะอ่ากฐินจริงๆเนี่ย ไม่รู้สิในสมัยก่อนที่ผมเคยพูดว่าเขาจะต้องเกี่ยวกับผ้ากฐินเอาไปถวายหลังออกพรรษาภายในรอบหนึ่งเดือนนะครับหลังจากวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับหนึ่งเดือนนี้คือเป็นการถวายกฐินแต่ปัจจุบันนี้มันก็มีแปรเปลี่ยนไปเยอะแต่ของผมบอกแล้วกฐินที่ผมตั้งใจนี้ผมเอาไปถวายเพื่อผมเจาะจงคือผมจะสร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จเพื่อให้ เคียงคู่พระพุทธศาสนาเอาไว้ให้ลูกหลานได้ใช้ต่อไปในอนาคตนะครับใครจะบวชพระก็มาได้ใช้อยู่ในโบสถ์ประกอบศาสนกิจสงฆ์นะครับเคียงคู่กับพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับถึงต่อไปเราไม่อยู่ละอีกสิบ ยี่สิบ สามสิบปีโบสถ์แห่งนี้ก็ยังจะอยู่ต่อนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยมาบอกบุญนะครับมาบอกบุญว่าท่านใดสนใจก็ร่วมบุญกับผมได้นะครับผมพยายามจะย้ำนะไม่ใช่คอนเทนต์นะครับไม่ได้มาหากินนะครับปีละครั้ง เช็คข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับตอนนี้เฉพาะกองนี้อย่างที่บอก สองแสนห้าหมื่น แล้วผมก็พยายามจะรวบรวมหลายๆกอง โหก็หมดไปเยอะแล้วล่ะกับโบสถ์ที่ตั้งใจจะสร้างสองปีที่ผ่านมานะครับมันปีนี้จะเอาให้แล้วเสร็จให้ได้ภายรอบนอกจะได้เตรียมฝังลูกนิมิตเอาง่ายๆเลยจะได้เตรียมฝังลูกนิมิตนะครับปีถัดไปนะครับอ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็มาอนุโมทนาบอกบุญกับท่านเพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านนะครับตามกำลังผมรู้ว่าเศรษฐกิจมันแย่นะครับรู้เศรษฐกิจมันแย่เหลือเกินช่วงนี้อะไรหลายๆอย่างตามกำลังห้าบาทสิบบาทนะครับอนุโมทนาบุญสมมุติว่ากองกฐินเรารวมได้สมมตินะ สองแสน บาทท่านทำยี่สิบบาทไม่ได้แปลว่าท่านทำยี่สิบบาทนะเหมือนท่านทำ สองแสน แหละนะครับอ่า เราคือส่วนหนึ่งในนั้นไงส่วนหนึ่งในกองบุญก้อนใหญ่นะครับนั้นเป็นเป็นบุญที่ผมเชื่อว่าขาวสะอาดที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่มีพุทธพาณิชย์เจือปนมันไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับมันตรงๆนะครับสร้างตรงๆเลย อ่ะวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีความสุขร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านเลยนะครับคิดสิ่งหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับผลบุญหนุนนำนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับใครมีหนี้ก็ขอให้หมดหนี้นะครับอธิษฐานเอาแล้วกันนะใครทำบุญในบุญกฐินเพราะยังไงผมก็เชื่อว่าบุญกฐินเป็นบุญที่อานิสงส์สูงสูงมากนะครับสาธุโชคดีมีความสุขครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชสวัสดีครับ